ครับผมก็สวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาแล้วก็ คุณลุงด้วยครับผมก็มาดูเพชรบ้านนาเหมือนเดิมนั่นแหละนะ เดี๋ยวจะเอาไปดูแล หากผ่านใน การขายวันนี้ ก็จะเป็นไม้เพชรบ้านนานะ อันนี้เพชรบ้านนานะ อันนี้สวยนะจริงๆเพชรบ้านนาต้องความแบบนี้นะอันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้สวยตัวนี้สวย สวย อันนี้สวยจริงครับผม เป็นไม้อมตะนะเป็นนายิ่งโตวันก็ยิ่งสวยยิ่งนานก็ยิ่งมีมูลค่า ถ้าจะสะสมไม้ที่มีมูลค่าก็ต้องสะสมเพชรบ้านนา เพชรบ้านนา การสะสมเพชรบ้านนาก็จะเป็นไม้ที่มีคุณค่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนั่นแหละตามอายุไม้ตามความโตของไม้ อันนี้คู่ที่หนึ่ง อันนี้เป็นไม้คู่ที่สอง ก็รวมส่งทุกอย่างนะไปที่คู่ละ550 บาทแล้วกัน เพื่อได้ทุนคืนบ้าง เพื่อได้ทุนคืน เอาแค่ทุนคืน อันนี้ไม่ได้ทำเองนะเพชรนาอันนี้ผมไปรับที่สวนเพชรนาโดยตรงมานะ อันนี้ไปรับมานะ รับมาสองคู่ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับผมรับมานะ ก็เอาแค่ทุนคืนก็แล้วกัน เผื่อมีท่านไหนชอบสักคู่หนึ่งเนาะ ขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับ ผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วย คุณป้าด้วย พี่สาวด้วย คุณน้าด้วย เดี๋ยวไม้สีให้มีดอกก่อนที่จะมาถ่ายให้ดูครับผม ก็ขอบคุณครับ แล้วก็ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ